PlayStation ห้า ตอนนี้ยังน่าซื้ออยู่หรือเปล่านะครับ ก็คลิปนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงเรื่องนี้กัน PlayStation ห้า เนี่ยออกมาตั้งแต่รุ่นรุ่นแรกเลยเนี่ยมันออกมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ นะครับเอ่อประมาณ ห้า ปีได้แล้วนะครับ ตีกลมๆก็ ห้า ปี ซึ่ง ห้า ปีเนี่ยก็ถือว่าเป็นเวลาที่เลยกลาง gen ของมันแล้วนะ ก็ประมาณแบบกลางค่อนข้างที่จะเข้าสู่ปลาย gen ของเครื่องเกมคอนโซล gen หนึ่งแล้ว แต่ผมคิดว่ามันก็ยังมีอายุการใช้งานที่ยาวอยู่นะครับ เพราะว่าอย่าง PlayStation โฟร์ เนี่ยที่หมด gen จริงๆ ก็คือหมดประมาณปี สองพันยี่สิบ ใช่ไหม เพราะว่าถือว่า PlayStation ห้า เนี่ยออกมาเรียบร้อยแล้ว ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ตกรุ่นไปเรียบร้อย แต่ก็ยังมีการ support ยังมีการให้บริการอยู่ ใครที่จะซื้อเล่นนะครับ ก็ผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยยังสามารถซื้อเล่นทันอยู่ เพราะว่าตัวเครื่องเกมหรือเกมหรือบริการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยหรือ Store ก็ยัง support อยู่ แต่ถ้าถามว่าสำหรับคนที่จริงจังเกมเมอร์ต้องการคุณภาพ ต้องการประสิทธิภาพ ต้องการ performance ที่ดี ภาพที่สวย แล้วก็ประสบการณ์ที่ดีเยี่ยมเนี่ย ผมคิดว่า PlayStation ห้า ธรรมดามันก็คงจะไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่ อย่างรุ่น slim กับรุ่นตัวอ้วน ผมคิดว่าสเปคของมันเนี่ยไม่ค่อยที่จะตอบโจทย์แล้วสำหรับคนที่ต้องการภาพสวยๆ ภาพลื่นๆ performance เทพๆ แต่ถ้าพูดถึง PlayStation ห้า Pro เนี่ยที่มันแรงกว่ารุ่นธรรมดา ถึงแม้มันจะแรงกว่ารุ่นธรรมดานะครับ แต่ผมก็คิดว่าส่วนตัวมัน PlayStation ห้า Pro เนี่ยผมคิดว่าผมไม่ได้เชียร์แล้วกันนะ ทำไมถึงไม่เชียร์ในการซื้อ PlayStation ห้า Pro อย่างแรกเลยนะครับ มันเป็นเครื่องเกมที่ค่อนข้างราคาสูงมากๆ คือถ้าเทียบกับตัวความแรงประสิทธิภาพ แล้วก็อะไรหลายๆอย่างนะ ฟีเจอร์ทุกอย่างมันก็มันคือ PlayStation ห้า ที่โดนตีบวก คือมันไม่ได้แรงกว่าจนมีนัยยะสำคัญมากมายอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็คือเต็มที่เนี่ยได้ภาพที่สวยขึ้น ได้ความละเอียดที่ดีขึ้น มี เอ ไอ มาคอย upscale ภาพให้ดูคมชัด ดูเนียนตามากขึ้น แล้วก็ได้กราฟิกที่ปรับได้สูงกว่าตัวธรรมดานิดๆหน่อยๆ เช่น Ray Tracing ที่ดีกว่านิดนึงเอ่อแสงเงา texture ที่ชัดกว่านิดนึง มันไม่ได้ให้ประสบการณ์ที่แตกต่างจาก PlayStation ห้า แบบสิ้นเชิง แต่ถึงแม้ผมจะบอกว่าไม่เชียร์ PlayStation ห้า Pro เนี่ย แต่ก็ไม่ใช่ว่าเออก็ไม่ต้องซื้อตามผมพูดอะไรอย่างเงี้ย คือที่ผมไม่เชียร์เพราะว่ามันไม่ค่อยคุ้มค่า ความคุ้มค่าที่จะหาได้จาก PlayStation ห้า Pro เนี่ย มันไม่มีเลย เพราะราคากับสเปคที่ให้มามันไม่สมดุล มันไม่เข้ากันเลยสักนิดเดียวนะฮะ อันนี้ผมพูดจริงๆนะ คือแบบทุกคนก็คงจะเห็นพ้องต้องกันว่าราคามันแรงเกินไป แต่ผมขอเสนอทางเลือกอีกทางหนึ่งครับ ก็คือมาฝั่งคอมพิวเตอร์เลยหรือ พี ซี เพราะว่า พี ซี หรือฝั่งคอมพิวเตอร์เนี่ยสามารถ custom ได้แทบทุกอย่าง การ์ดจอ แรม ซี พี ยู Power Mainboard ก็คือเราสามารถแยกเป็นส่วนๆได้เลยว่าเราจะปรับแต่งอะไรตรงไหน เราอยากจะเลือกชิ้นไหนมาคู่กับอะไร แต่ก็ต้องยอมรับว่าถ้าใครที่จะมาสาย พี ซี นะครับ ก็ต้องมีความเข้าใจทางด้านฮาร์ดแวร์กับซอฟต์แวร์เล็กน้อย แต่ฮาร์ดแวร์ก็ต้องเข้าใจแบบระดับหนึ่ง ซึ่งคนทั่วไปก็อาจจะเข้าไม่ถึงนะครับ คนที่ไม่ได้มีความรู้ทางด้านฮาร์ดแวร์ ไอ ที อะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าถามถึงความคุ้มค่าเนี่ย ผมบอกเลยว่าฝั่ง พี ซี เนี่ยมีความคุ้มค่ามากกว่าเครื่องเกมคอนโซลนะปัจจุบันตอนนี้มากๆ เพราะด้วยราคาที่แยกเป็นสัดส่วนเลยว่าชิ้นนี้ราคาเท่านี้ ชิ้นนี้ราคาเท่านี้ แถมยังมีสเปคที่ยืดหยุ่นมากๆ แบบอยากจะได้รุ่นท็อปก็มีให้ อยากจะได้รุ่น low แค่พื้นฐานพอเล่นได้ พอใช้ได้ให้มันเปิดติดก็มีเหมือนกัน ก็คือถ้าเกิดใครที่อยากได้ประสบการณ์การเล่นเกมที่ได้ประสิทธิภาพดี performance ดี แล้วแถมได้กราฟิกที่อยู่ในระดับโอเค ระดับสวยที่ไม่ได้แบบว่ามีความแตก มีความเบลอ มีความกระตุกเล็กน้อยอะไรเงี้ย คือแบบถ้าอยากได้ประสิทธิภาพที่ดี กราฟิกสวย ประสิทธิภาพลื่นนะครับ frame rate ดีเนี่ย แค่ตัวเริ่มต้นของการ์ดจอในยุคสมัยนี้ที่เป็นพื้นฐานของยุคสมัยนี้ แล้วก็ ซี พี ยู ที่เป็นพื้นฐานของยุคสมัยนี้เนี่ย ก็สามารถ run เกมที่ลื่นกว่า PlayStation ห้า ได้แล้ว แต่ช่วงนี้ พี ซี ก็จะของขาดตลาดหน่อยนะครับ เพราะว่าพวกการ์ดจอเอยอะไรอย่างเงี้ยยังสต็อกของมาไม่แบบเยอะมาก ยังทำให้การ์ดจอเนี่ยยังมีราคาแพงของหายากอยู่ แต่ถ้าจะซื้อคอนโซลจริงๆนะครับ หรือจะซื้อ PlayStation ห้า จริงๆเนี่ย ก็ผมแนะนำว่าถ้าจะซื้อแล้วถ้าคุณไม่ใช่เป็นคนซีเรียสหรือจริงจัง gaming มากๆนะ ผมแนะนำให้คุณซื้อ PlayStation ห้า รุ่น Slim หรือรุ่นธรรมดาไป เพราะว่าด้วยราคาที่เขาตั้งไว้เนี่ย มันก็อยู่ที่หมื่นกว่าๆหมื่นปลายๆใช่ไหมประมาณ หมื่นเจ็ดพัน หมื่นแปดพัน หรือถ้าเป็นตัวดิจิตอลก็อาจจะถูกกว่านั้นเล็กน้อย ถ้าคุณอยากแค่เล่นเกม Exclusive ที่มีอยู่บน PlayStation หรืออยากจะได้เครื่องเกมสักเกมดีๆ ที่มีมาตรฐานที่ดีในปัจจุบันตอนนี้ก็ PlayStation ห้า เนี่ยถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีแล้วครับ ไม่จำเป็นจะต้องไปอัปเกรดซื้อรุ่น Pro Pro ของ Gen PlayStation ห้า เนี่ย มันค่อนข้างมีราคาที่แย่แบบราคามันค่อนข้างแรงเกินไป ไม่เหมาะสมกับสเปคที่เขาให้มาเลย ส่วน Xbox ก็ไม่ได้มีรุ่นอัปเกรดหรือรุ่นตีบวกอะไรให้แบบว่าเหมือน PlayStation ห้า Pro นะครับใน Gen นี้ก็เลยไม่มีตัวเลือกเลย ถ้าใครอยากจะได้รุ่นตีบวกจริงๆ ก็ต้องไป PlayStation ห้า Pro อย่างเดียว ซึ่งมันไม่คุ้มค่า ถ้าใครที่แค่อยากเล่นเกม เออ ได้เล่นเกมได้ประสบการณ์ที่กำลังดีเนี่ย ผมคิดว่า PlayStation ห้า ธรรมดาหรือรุ่น Slim มันก็โอเคแล้ว แต่ถ้าใครอยากจัดเต็มหรืออยากจะไปทางสุดสุดในสายของคอนโซล สุดในสายแบบเครื่องเกมเนี่ย ก็คงไม่มีทางเลือกนะครับ นอกจากไปซื้อ PlayStation ห้า Pro แต่คุณก็ต้องยอมรับราคาที่มันค่อนข้างจะ แสบอยู่เหมือนกันนะครับ แบบแรงอะ่ะ แต่ถ้าใครที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเงินหรือคิดถึงความคุ้มค่าเป็นหลักเนี่ย ก็คงไม่มีปัญหาอะไรนะ ก็นั่นแหละครับสำหรับ PlayStation ห้า เนี่ย ผมคิดว่าก็ยังน่าซื้ออยู่เหมือนกันนะสำหรับรุ่นธรรมดานะครับ แต่ถ้ารุ่น Pro เนี่ยสำหรับส่วนตัวผมรุ่น Pro นี่คือไม่ได้อยู่ในหัวแล้วตอนนี้คือถ้าจะซื้อเนี่ยคือรุ่น Slim ไม่ก็รองลงมาก็คือรุ่นดิจิตอลตัว Standard ก็หวังว่านะครับคลิปนี้ที่ผมพูดไปก็อาจจะทำให้ใครหลายคนที่ลังเลที่จะซื้อ PlayStation ห้า อยู่เนี่ยอาจจะตัดสินใจได้มากขึ้นว่าจะซื้อ พี เอส ห้า รุ่น Standard หรือรุ่น Slim หรือจะไปทาง พี เอส ห้า Pro หรือจะไป พี ซี อันนี้ก็ต้องแล้วแต่คนตัดสินใจแล้วกันว่าจะเลือกไปทางไหน way ไหน ก็ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถกด Subscription ได้ด้วยนะครับ เริ่มต้นแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้น แล้วก็ยังสามารถสนับสนุนผมได้ด้วยการกดปุ่ม Super Thanks นะใครที่อยาก donate นะครับกดปุ่ม Super Thanks ก็สามารถกดได้เลยโอเคครับ ก็คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมไว้เจอกัน